อากาศทำท่าเหมือนจะหนาวมาตั้งแต่หัวปี พอหนาวเย็นมาสัก สองสามวันก็อ้าวมันวันนี้ร้อนกันแล้ว อบอ้าวเหมือนเนี่ยเหมือนจะมีฝนมาตกให้เราหน้านี่ นะ ฝนไม่จะตกใส่ข้าวกำลังเกี่ยวข้าวกำลังตากข้าว ฝนมาตกใส่รักงอกเลยข้าวเป็นเป็นข้าวงอกหมดแต่ตายเลยบาดเนี่ย เพราะนั้นชาวไร่ชาวนาไทบ้านเนี่ย พากันระมัดระวังเนอะตากข้าวตากผ่อนเนี่ย เกี่ยวข้าวเกี่ยวอะไรต่ออะไรทำมาจนตั้งแต่ต้นปีมาถึงปลายปีแล้วมาเสียหายหมดนั่นแหละมาหมดท่าเลยเนี่ย เออเพราะฉะนั้นทำอะไรอย่าปล่อยอย่าปล่อยปละละเลยทำมาถึงขนาดนี้แล้ว มันก็ต้องพากันดูแลรักษา แต่ดูแลรักษาภายนอก ก็ยังไม่เท่าการดูแลรักษาภายในเนี่ย การดูแลรักษาภายนอก มันเสียหายมันก็เสียหายไป ไม่หนักหนาสาหัสอะไร แต่ถ้ามันภายในมันเสียหายภายในอ่ะ มันจมลงเลยนะเนี่ย เพราะฉะนั้นภายใน ดูแลรู้จักดูแลรักษาภายนอก เราก็ต้องรู้จักดูแลรักษาภายใน ภายในก็คือจิตใจของเรานั่นแหละจิตใจเป็นของมีคุณค่า จิตใจเป็นของของประเสริฐของเลิศกว่าทุกสิ่งทุกประการนั่นแหละ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องควรพยายามต้องดูแลรักษาใจของเรา อย่าปล่อยปละละษาใจอย่าปล่อยปละละเรื่องการรักษาใจของเรา ต้องเป็นหน้าที่ในการรักษาใจของเราเอง เพราะใจที่รักษาดีแล้วนั่นแหละเราจะได้รับสุขอย่างแท้จริง พระพุทธเจ้าท่านยังทรงกล่าวไว้ว่าจิตตังดันตังสุขาวะหั่งจิตที่อบรมดีแล้ว ย่อมนำสุขมาสู่ตน เพราะความทุกข์ทั้งหลายที่เข้ามาครอบงำเราแต่ก็ล้วนแต่ใจดวงนี้แหละ ใจดวงที่ไม่ได้รับการอบรมไปฟ้านเอาเข้ามาจากความนึกคิดปรุงแต่งแล้วก็ไปยึดมั่น ไปยึดเอาในอารมณ์เรื่องราวต่างๆทั้งหลายทั้งยินดีทั้งยินร้ายทั้งชอบทั้งชังนี่แหละ เข้ามาแผ่เผา ครอบงำจิตใจของเราให้เศร้าหมองให้ขุ่นมัวกุ้มอกกุ้มใจคับแค้นใจฟุ้งซ่านหงุดหงิดวิตกกังวลยุ่งเหยิงวุ่นวายอยู่ภายในจิตในใจของเรา ใจของเราซึ่งเป็นของมีคุณค่ากันเลยเหมือนกับของไม่มีคุณค่าอะไรมีแต่กองทุกข์มีแต่กองไฟ แผ่เผาให้เล่าร้อนทุรนทุรายอยู่ตลอดเวลาก็เพราะพวกเราปล่อยปละละเลยไม่พากันระมัดระวังดูแลรักษานั่นเอง รักษาใจอย่ามันไปเกาะเกี่ยวกับความนึกคิดปรุงแต่งอย่าไปยุ่งเหยิงวุ่นวายกับไอ้ไอ้นู่นไอ้นี่ ซึ่งมันมีอยู่โดยธรรมชาติของของมันนั่นแหละมีอยู่โดยทั่วไปของโลกเขา ทั้งยินดีทั้งยินร้ายทั้งชอบทั้งชังเนี่ยก็มีอยู่โดยธรรมชาติของเขาแต่แหละ ถ้าใจไม่ออกไปเกาะเกี่ยวใจไม่ออกไปยุ่งวุ่นวายของมันมันก็ไม่มีอะไร ตอนนี้เราจะทำไงไม่ไม่ให้ใจของเราออกไปเกาะเกี่ยวกับสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นก็โดยให้ใจเรามีหลักยึดไว้ เอายกเอาคำบริกรรมว่าพุทโธพุทโธเนี่ยเรามาเป็นหลักยึดของใจไว้อยู่ที่ไหนก็มีพุทโธแนบสนิทอยู่กับจิตใจของเราตลอดไป นั่งอยู่ที่ไหนก็นึกบริกรรมพุทโธพุทโธไปได้เดินที่อยู่ที่ไหนก็นึกบริกรรมพุทโธพุทโธไปได้เลยนะ พุทโธเพียงแค่การบริกรรมไม่ได้ไปซื้อขายให้ให้มันยากให้มันเหน็ดเหนื่อยอะไร บริกรรมอยู่ภายในจิตในใจของเราให้ให้ให้มีสติเท่านั้นแหละ มีสติคือขณะที่เราบริกรรมเราจะมีความรู้สึกสัมผัส กับคำว่าพุทโธพุทโธพุทโธไปอย่างต่อเนื่องไม่ขาดวรรคขาดตอนนั่นแหละเรียกว่ามีสติ มีสติในการกำกับไปกับการภาวนาของเรา ถ้าไม่มีสติมันก็เบอเบอลอยลอยไม่รู้เรื่องรู้หน้ารู้หน้ารู้หลังอะไรต่ออะไร คนเบอเบอเนี่ยเห็นไหมล่ะนั่งตรงไหนก็เมอไปลอยไป เดินไปเดินไปไหนก็เมอลอยไปจะชนอะไรก็ยังไม่รู้เรื่องรู้ราว แต่คนใจเหม่อใจลอย มันเป็นคนไม่มีสติ เพราะฉะนั้นการการฝึกสติแล้วเราจะไม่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 มานั่งเมอนั่งลอยหรอก อันนี้แหละคุณค่าของคนอยู่ที่จิตใจที่ได้รับการอบรมเพราะจิตใจที่ได้รับการอบรมแล้วมันจะนำสุขมาสู่เราได้อย่างแท้จริง จึงให้พากัน ตั้งอกตั้งใจในการอบรมจิตอบรมใจของเราอยู่อย่างสม่ำเสมอ ไม่ว่าวันหรือคืนไม่ว่าเดือนหรือปีไม่ว่าฤดูไหนก็ตามเนี่ยพยายามมีการอบรมจิตอบรมใจของเราไปเรื่อยๆการอบรมจิตอบรมใจนี่แหละที่จะสร้างชีวิตของเราให้มีคุณค่าขึ้นมาชีวิตที่มีคุณค่าชีวิตนั้นต้องมีความสุข ถ้าชีวิตไม่ชีวิตมีแต่ความทุกข์มันจะมีคุณค่าอะไรมีใครปรารถนามีใครต้องการความทุกข์ไหมไม่มีแล้วก็มีแต่กองทุกข์อยู่ตลอดเวลามันจะมีคุณค่าอะไรแต่ในกองทุกข์มันไม่มันไม่ได้หยิบยื่นให้แก่กันได้เหมือนให้เงินให้ทองให้เนี่ยเหมือนให้วัตถุสิ่งของมันหยิบยื่นให้แก่กันได้แต่สุขหรือทุกข์มันหยิบยื่นให้แก่กันไม่ได้ มันล้วนแต่ตัวของตัวเองเอาไปสร้างสร้างเอา สร้างเอาด้วยความนึกคิดปรุงแต่งสร้างเอาด้วยอุปทานความยึดมั่นถือมั่นนั่นแหละ ถ้าเราปล่อยวางสิ่งทั้งหลายเหล่านี้ได้ หายหมดละทุกข์ เมื่อทุกข์หายหมดแล้วมันอะไรมันจะเกิดขึ้นมันก็สุขเท่านั้นแหละเสื้อผ้าของเราถ้าสกปรกหลุดออกไปหมดสิ้นอะไรจะเกิดขึ้นมันก็ความสะอาดอะไรเกิดขึ้น สิ่งทั้งหลายเหล่านี้ก็ล้วนแต่เกิดขึ้นมาจากการอบรมของพวกเราด้วยกันทุกท่านทุกคน จึงให้พากันตั้งอกตั้งใจในการอบรมจิตอบรมใจของเราอย่างสม่ำเสมออยู่ที่ไหนไปที่ไหนเวลานอนอย่างน้อยๆเวลานอนก็อย่าไปนอนเหมือนต้นไม้ล้มตูมใส่หมอนทันทีไม่มีท่าไม่มีทางอันนั้นไม่ใช่ลักษณะของชาวพุทธ ลักษณะของชาวพุทธนอนก็ต้องมีกิจวัตรคุกเข่าลงไหว้พระกราบพระอรหังสัมมาสัมพุทโธภควา สวากขาโตกราบพระธรรมสุปฏิปันโนกราบพระสงฆ์ กราบระลึกถึงพระคุณของพ่อของแม่กราบระลึกถึงพระคุณของครูบาอาจารย์ ที่เราได้วิชาความรู้ได้ร่างกายได้ความเจริญมาก็ล้วนแต่เกิดขึ้นมาจากพ่อแม่ครูบาอาจารย์ของเราเท่านั้นแหละ เพราะฉะนั้นก่อนก่อนก่อนจะนอนเราก็กราบระลึกถึงท่าน สักสักวันละครั้ง ก่อนนอนกราบลงไปสักห้าครั้งกราบพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์กราบระลึกถึงพระคุณของครูของพ่อแม่ของครูบาอาจารย์เห็นไหม เสร็จแล้วเราก็นั่งกับสมาธิเท้าขวาวางทับเท้าข้างซ้ายมือข้างขวาวางทับมือมือข้างซ้ายตั้งกายให้เที่ยงตรงแล้วหลับตาลงจากนั้นก็เริ่มต้นจากการหายใจเข้ายาวๆพร้อมนึกในใจไปพร้อมว่าพุทหายใจออกยาวๆพร้อมมานึกในใจไปพร้อมว่าโธ หายใจเข้าพุทหายใจออกโธให้มันยาวเท่ากันพุทก็ยาวเท่ากับลมหายใจเข้าโธก็ยาวยาวเท่ากับลมหายใจออกพุทโธพุทโธอยู่จ้องอยู่ที่ความรู้สึกสัมผัสของลมเข้าลมออกลมเข้าลมออกเป็นสัมผัสอยู่ปลายจมูกแล้วจ้องความรู้สึกลงที่ปลายปลายจมูกหลับตาก็เหมือนเห็นเนี่ยเห็นด้วยความรู้สึกของเราอยู่ที่ปลายจมูกพุทโธพุทโธอยู่อย่างนั้น สักครู่หนึ่งเราจะมีความรู้สึกว่า จิตใจของเราเริ่มเบาเริ่มสบายสบายอกสบายใจอารมณ์เรื่องราวขุ่นข้องหมองใจอะไรต่ออะไรที่ครอบงำจิตใจของเรามาแต่ไหนแต่ไรก็จางออกไปจางออกไปหลุดออกไปจิตใจของเรามีแต่ความเบิกบานผ่องใสแหละพอเลิกจากการภาวนาก็เลิกด้วยจิตใจที่เบิกบานผ่องใสเรานอนนอนลงก็นอนหลับหลับก็หลับสนิทตื่นขึ้นมาจิตใจเบิกบานผ่องใสผิวพรรณหน้าตาเบิกบานผ่องใสไปเพราะจิตใจที่เบิกบานจิตใจที่ดีงามไปเกี่ยวข้องอะไรไปทำงานทำการอะไรก็ดีไปหมดไปเรียนหนังสือก็ดีไปไปพบผู้คนก็ดีไปพูดคุยกับใครก็ดีไปหมดเพราะมันดีไปจากใจ ดีไปจากใจก็เพราะพวกเราสร้างใจของเราให้เป็นใจดีนั่นเอง นี่แหละถ้าเราได้สร้างใจของเราให้เป็นใจดีแล้วอยู่ที่ไหนก็ดีไปที่ไหนก็ดีไอ้ความดีนี่แหละที่จะนำสุขมาสู่เราอย่างแท้จริงจึงให้พากันน้อมนำไปประพฤติปฏิบัติเพื่อความดีด้วยกันทุกท่านทุกคนเด้อ หารับพรนะรับพรรับพรจะอนุโมทนาให้พร ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคลัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังตุมหัง ขิปเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปาน จันโทปนรโสยะธามณิโชติระโส ยะธา นติโย วิวัชชันตุสัมภโล วินัยสตุบานเตภวัตวันตรายโย สุขี กายโยโก ภวะอภิวันทนาเส สานิจังโวยทายปัจจายโน จายตารยธรรมา ทันติอายุวันโน สุขัง ภาลัง รัตนตยานุภาเวนา รัตนตยเตยสา โดยคาโลขพยาเวลาโสกาสตุจุปัตถวาย อาเนกาอันตรายาปิวินาสตุอาเสสโต ชายาเสติทนังลาภังโสติภาคยังสุขังพลัง เสริอายุจวันโนจาโภคังวุธิจยสวาย สาตาวาสาจะอายุจาชีวสิทธิภวตุเต ภาวะตุสาปบังกรังราคตุสาปเทวตา สามภาพุทธานุภาเวตายสัทธาโสติภวันตุเต ภาวะตุสาปบังกรังราคันตุสาปเทวตา สามบะสัมมานุภาเวตายสัทธาโสติภวันตุเต ภาวะตุสาปบังการังราคันตุสาปเทวตา สัมบะสังฆานุภาเวตาย สัทธาโสติ ภาวันตุเต พวกคณะครูเดี๋ยวก็ได้กลับไปทำงานอยู่แล้วสอนเด็ก อัน ครูเนี่ยสำคัญเนอะครูเนี่ยจะเป็นต้นแบบให้เขาให้ได้เลยเนี่ย ครู ครูทุกวันนี้เนี่ย หลวงพ่อเองเห็นครูมามากมายไก่กองเห็นครูแต่แต่รุ่นก่อนนู่นนะ มาเปรียบเทียบกับครูทุกวันนี้มันแตกต่างกัน ครูทุกวันนี้จะเป็นครูเฉพาะในโรงเรียน พอออกนอกโรงเรียนแล้วไม่ใช่ครูเลยไม่มีความเป็นครูเลย เพราะฉะนั้นแต่แต่เป็นครูเนี่ยคือมันเป็นต้นแบบของคนเนี่ยมันมันมันพอเราลงใจว่าเราจะมีอาชีพครูเนี่ย เราควรจะจะต้องเป็นครูอย่างสมบูรณ์ทั้งกายทั้งใจ เป็นครูทั้งในโรงเรียนนอกโรงเรียน แต่นี่ถ้าเราเป็นครูเฉพาะในโรงเรียนเนี่ยพอออกพออยู่นอกโรงเรียนขี้เหล้าเมายาไปเล่นไพ่เล่นฝิ่นเกเรอะไรต่ออะไรเลอะเทอะเปื้อเปื้อนอะไรต่ออะไรผู้ปกครองก็ไปเห็นพฤติกรรมของเราใครก็จะกล้าฝากลูกฝากหลานเขาให้ไปเรียนกับเราเนี่ยเดี๋ยวเขาก็เดี๋ยวก็ไปเอาไอ้แบบของเรามาแต่ขี้เหล้าเมายาไอ้ ไอ้เกเรเกตุงอะไรต่ออะไรลุ่มลุ่มลำลามอะไรต่ออะไรไป ก็ไม่มีใครกล้าฝากลูกเลยลูกหลานเขาไว้กับพวกเราเนี่ยใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราจะต้องเป็นต้นแบบเป็นครูทั้งนอกโรงเรียนในโรงเรียน ให้ชาวบ้านเขายกย่องให้ชาวบ้านเขาไว้ใจที่จะฝากลูกของเขาไปอยู่กับเราได้ แล้วก็ต้องใส่ใจสนใจ ไม่ใช่ว่าพอเด็กนักเรียนพอเด็กนักเรียนมันมันดื้อมันด้านมันมันโง่เง่ามันมันไม่เป็นหนังสือไม่เป็นอะไรต่ออะไรก็ทิ้งมันเลยทันทีเลยเอ้ามันไม่สนใจมันไม่ใส่ใจก็ช่างหามันไม่ใช่ลูกเขาไม่ใช่ลูกกู ไปจับแต่เด็กที่ที่มันสนใจที่มันตั้งใจเรียนจริงๆแล้วไอ้เด็กที่มันไอ้เด็กที่มันเรียนเก่งมันอยู่ที่ไหนก็เรียนเก่งเท่านั้นแหละไอ้เด็กที่เรียนไม่เก่งนี่แหละที่เราจะต้องเคี่ยวเข็นมันที่เราจะต้องจับมันมันเอามันให้ได้ครูสมัยก่อนเนี่ย ถ้าเด็กเรียนเก่งเนี่ยครูไม่ไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยเกี่ยวข้องเท่าไหร่นะถ้าเด็กเรียนไม่เก่งเด็กเกเรเนี่ยครูมักจะไปเกี่ยวข้องเคี่ยวไอ้เด็กไอ้เด็กคนนั้นเนี่ย ทั้งเสาร์อาทิตย์จับมาจับมาเรียนพิเศษแต่เลิกโรงเรียนแล้วจับมาเรียนพิเศษอะไรต่ออะไรฝึกเอามันจนมันได้ดิบได้ดีเดี๋ยวไป พอได้ดิบได้ดีต่อไปมันก็เห็นคุณค่าของครูแหละโอ้ยที่เราได้ดิบได้ดีมาก็เพราะครูเนี่ยมาเคี่ยวเข็น เพราะครูมาใส่ใจเรา มันก็เห็นบุญคุณเห็นเห็นเห็นคุณค่าของเราขึ้นมา แต่ถ้าเราปล่อยปละละเลยเด็กมันเกเรเกตุงต่อไปโอ้ยมันเดินชนไหล่ครูมันยังไม่รู้จักเลยว่านี่ครูของเรา เพราะฉะนั้นอาชีพของครูเนี่ยจึงมีจึงเป็นอาชีพที่ประเสริฐที่สุดแหละเป็นต้นแบบเป็นปูชนียบุคคลที่แท้จริงเลย เพราะฉะนั้นครูครูรุ่นก่อนนี้ครูรุ่นก่อนจึงมักมักจะมาจาก ลูกท่านหลานเธอมาจากผู้ดีผู้ดีมาจากอะไรต่ออะไรมามาเป็นครูมาเป็นต้นแบบเขา แต่ทุกวันนี้ฟังข่าวแล้วนี่ฟังข่าวแล้วไปไหนไม่รอดจึงตกไปอยู่ที่ราชภัฏ เขาเอาสังคมเขาว่ากันแบบนั้นนะอันนี้หลวงพ่อก็ไม่ได้เข้าไปเข้าไปล้วงลูกลึกถึงขนาดนั้นเนี่ยแต่เห็นสังคมเขาว่าแบบนั้นเขาบอกโอ้ยมันเข้าที่ไหนเข้าเข้ามันเข้าไม่ได้แล้วก็ไปเข้านั่นแหละเข้าครูนั่นแหละ เออไปว่าเอาแบบนั้นเลยเลยไอ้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 วิไลครูเนี่ยเหมือนกับถังขยะ เก็บตกไอ้ที่มันไปไหนไม่รอดแล้วเนี่ย เพราะนั้นเนี่ยพวกเราต้องรักษาศักดิ์ศรีของของพวกเราเองรักษาศักดิ์ศรีความเป็นครู เออเราจะรักษาศักดิ์ศรีได้ไงรักษาศักดิ์ศรีโดยการทำตัวเราเองนี่แหละดูดูแลตัวเราเองเนี่ยให้สมกับคำว่าครู คำว่าครูนี่โอ้มันหนักแน่นมั่นคงนะถ้าใครเรียกครูเดี๋ยวโอ้ยรู้สึกรู้สึกเอ่อไม่ธรรมดาเลยนะ โรงเรียนพวก ครูจิต พูดถึงครูเนี่ยครูจิตเนี่ย ครูจิตเนี่ยเป็นผอ.คนแรกของโรงเรียนวิชราวุธ แต่ก่อนนี้ แต่ก่อนนี้เขาจะไม่เป็นผอ.เขาจะเป็นผู้การ ตั้งแต่ผู้การพญาพระรถเมธี มาเป็นผู้การจนกระทั่งถึงอายุเก้าสิบกว่าปีนะ จึงได้ออกแล้วก็ต่อมาคนต่อมาก็คือลูกชายของท่านดอกเตอร์กัน ก็มาเป็นมาเป็นผู้การมาเป็นผอ.แล้วก็ผอ.คนแรกก็คือครูจิต ครูจิต มาเป็นครูใหญ่มาเป็นอะไรพวกนี้เนี่ย มารู้สึกว่าเออเขาเป็นครูจริงๆนะครูจิตแกแกเล่าให้แกมาอยู่กับหลวงพ่อ แกคือโรงเรียนวิชราวุธมันไม่มีไม่มีเกษียณ มันมีแต่หนึ่งตายสองลาออกสามไล่ออก มีสามอย่างเท่านั้นแหละเพราะฉะนั้นเขาจะว่าจับครูสองคนมามามา มารวมอายุกันเนี่ยเกินร้อยทั้งทั้งนั้นเลยจับครูที่คนไหนก็ได้จับมารวมเลยมาสองคนไม่มีต่ำกว่าร้อย อายุอ่ะ มีนู่นแปดแปดสิบเก้าสิบก็ยังเป็นครูอยู่นะ แล้วเขาไปรู้สึกเขาเป็นครูจริงๆ ครูจิตเนี่ยแกแกก็จบครูมา จบครูมามาเป็นครูแล้วก็มาแกก็มาเรียนต่อเรียนต่อนิติศาสตร์แล้วก็เรียนจบเนด้วย และจบปริญญาโทกฎหมายด้วย แต่แกก็เป็นครูอยู่แบบนั้นน่ะ ไอ้เพื่อนเพื่อนเขาไปเป็นหัวหน้าศาลเป็นอะไรต่ออะไรกันเต็มหมดแล้วเขาก็มาชวนเนี่ยเอ้ยไอ้ไอ้จิตมึงจะกินแต่ช็อกแบบนั้นเหรอมันจะกินช็อกอยู่แบบนั้นเหรอนะใครก็ไปถึงไหนแล้วเนี่ย ครูจิตแกก็ไปไปไปลาผู้การ ลาผู้การพญาพระรถเมธีว่าอยากจะไปสอบผู้พิพากษา พญาพระรถเมธีบอกว่าคุณจิต ไอ้ผู้พิพากษาอัยการคนแบบคุณมันมีเยอะแล้วแต่ครูแต่คนแบบคุณมันหามันหายาก เพราะฉะนั้นคุณอยากคุณอยากเป็นประเภทเยอะหรือประเภทน้อยล่ะโอ้ผมเป็นประเภทน้อยดีกว่าก็เลยเป็นครูมาตลอด แล้วเป็นครูตอนนั้นเป็นครูก็ไปสอนพิเศษด้วยสอนพิเศษไอ้พวกนักศึกษาเนี่ย นักศึกษาจุฬาธรรมศาสตร์อะไรต่ออะไรครูก็ยังหนุ่มๆยังเป็นโสดอยู่ไหม เอ่อยี่สิบกว่ายังไม่ถึงสามสิบเลยไอ้วันวันไอ้เขาเขาวันไอ้กาชาดอ่ะ ไอ้สวนอัมพรเขาก็มีมีไอ้มีไอ้ไอ้งานใช่ไหมงานกาชาดที่สวนอัมพรอ่ะ พวกหนุ่มๆสาวๆก็ไปเที่ยวไปอะไรอะไรครูจิกก็ไปเที่ยวเนี่ยด้วยความเป็นหนุ่มอ่ะ ด้วยความเป็นหนุ่มว่านึกอยากจะไปจีบสาวไปเกาะแกะกับสาวอ่ะนะไปเห็นเด็กสาวๆมันเดินเดินอยู่ข้างหน้าก็ไปจะไปเกาะแกะเขาอะไรเนี่ยเดินตามหลังเข้าไปกำลังอ้าปากจะจะพูดจีบพูดอะไรต่ออะไรแขวะเล่นแบบนั้นน่ะไอเด็กมันหันมาสวัสดีค่ะคุณครูแบบนั้น <laughs> อันนี้หงายเลยบอกตั้งแต่นั้นผมไม่เคยลุ่มล่ามกับใครเลย <laughs> ออกจากโรงเรียนก็ต้องเป็นระวังตัวเป็นครูตลอดเลยไม่เคยปล่อยตัวไม่เคยปล่อยเนื้อปล่อยตัวมาเลย จนกระทั่งมามาอายุอายุแปดสิบแปดสิบจึงขอลาออกมาอยู่ที่วัด มาอยู่ที่วัดจนกระทั่งเก้าสิบ เก้าสิบปีก็เสีย แล้วพวกอยู่ที่อยู่กับหลวงพ่อเนี่ยพวกครูรุ่นเก่าๆนั่นนะ คุณคุณ ศาสตราจารย์คุณลันจวนอินทรคำแหงเคยได้ยินชื่อไหม นะอาจารย์ลันจวนอินทรคำแหงน่ะ นั่นก็อยู่กับอาตมาเนี่ยยี่สิบกว่าปี ยี่สิบกว่าปีจนกระทั่งจนกระทั่งเสีย นะ แล้วพวกพวกด็อกเตอร์ทวีรัตนาคมแบบนี้ พวกอาจารย์ประสิทธิ์ศรีมฤทัตธิดาแบบนี้ ก็เป็นครูเป็นอาจารย์มาทั้งนั้นเนี่ยพวกนี้เป็นรุ่นรุ่นเก่ารุ่นเดอะทั้งนั้นเนี่ยแล้วพวกนี้ลูกศิษย์ลูกหาเต็มบ้านเต็มเมืองแล้วตั้งแต่นู่นแหละรัฐมนตรีมามากมายไก่กอง พวกแล้วแล้วแล้วคุณแม่รันจวนเหมือนกับเหมือนกับอาจารย์ดอกเตอรนครน่ะ ดอกเตอรนคร เป็นอธิการบดีอธิการบดีมอเกษตรอ่ะ เคยพาพวกนักศึกษาพวกเคยพาพวกอาจารย์ทั้งหลาย มามามา มากราบคุณแม่รันจวน มาก็ มาก็ อาจารย์ในดอกเตอรนครว่าพวกอาจารย์ทั้งหลายเนี่ยดูสิพวกเธอนั่นน่ะ พวกเธออายุสามสิบกว่าปีสี่สิบปียังขี้เกียจที่จับหนังสือดูที่คุณอาจารย์รันจวนเนี่ยอายุแปดสิบกว่าปียังไม่เคยวางหนังสือเลย หนังสือที่ไหนหนังสือประเทศไหนหนังสือวิชาการอะไรอะไรมาดีมี ดีมีมีความน่าสนใจลูกศิษย์ลูกหาเอาส่งมาส่งมาพอท่านอ่านอ่านทำความเข้าใจในในในหนังสือนั้นแล้วก็ส่งเสร็จแล้วก็ส่งไปให้ตามห้องสมุดบ้างส่งไปให้ลูกศิษย์บ้างอะไรต่ออะไร อายุอะไรแปดสิบกว่าปีเก้าสิบปีไม่เคยว่างว่างเว้นจากการจับหนังสือ หนังสือนั้นเป็นของวิเศษที่สุดหนังสือคือตาหนังสือคือครู หนังสือคือสมองทุกอย่างเนี่ยวิเศษอยู่ในตัวอยู่ในหนังสือแต่
อาจารย์ขอขอโอกาสอาจารย์เป็นผู้อำนวยการหอสมุดแห่งชาติมาไม่รู้กี่สิบปี
เป็นซะจน หยุดเลยแต่ไปเป็นนายกเป็นนายกสมาคมไอ้หอสมุดห้องสมุดน่ะนะ หอสมุดไทยนั่นแหละจนกระทั่งว่ากี่ปีกี่ปีกี่รุ่นก็ คัดเลือกมาก็ได้ตกอยู่ที่ท่านเป็นท่านเป็นนายก เป็นนายกมาตลอดจนกระทั่งต้องขอลาออกเอง <laughs> เขาไม่ยอมให้ออกเลือกตั้งทีไรตัวเองก็ได้เป็นได้เป็น แล้วไอ้คณะไอ้ไอ้ไอ้นั่นอะไอ้ คณะอะไรที่ที่ห้องสมุดเขาเรียกคณะอะไร นะบรรณารักษ์ บรรณารักษศาสตร์ก็เกิดขึ้นมาจาก อาจารย์ลันจวนนี่แล้วเป็นผู้เริ่มก่อตั้งขึ้นมาในประเทศไทยเรา บรรณารักษศาสตร์
อาจารย์ปริญญานนท์คนแรก
ใช่ แล้วท่านก็เป็นไอ้นักวิจารณ์บรรณวิจารณ์บรรณกรรมใช่ไหมล่ะเพราะฉะนั้นไอ้หนังสือที่ท่านเขียนไว้วิจารณ์บรรณกรรมใครเขียนหนังสืออะไรต่ออะไรมาท่านบอกว่าจับหนังสือขึ้นมาอ่านปุ๊บรู้เลยนิสัยใจคอหรือพฤติกรรมของคนเขียนเป็นยังไง ท่านทายไม่ผิดเลยใช่ไหม พอจับหนังสือมาอ่านปุ๊บเนี่ยอ่านคนเขียนออกเลยใช่ไหมเออคนเขียนเนี่ยมีนิสัยใจคออย่างนั้นพฤติกรรมอย่างนั้นกิริยามารยาทท่าทางอย่างนั้นอย่างนี้คือตัวหนังสือมันบอกหมดเลย ท่านว่าแบบนั้นท่านจับมาอ่านปุ๊บท่านท่านพูดถูกเลยนะเออท่านไม่รู้จักคนนั้นเนี่ยแต่ท่านพูดถูกเลยนิสัยใจคอพฤติกรรมของคนคนนั้น ตัวหนังสือมันบอกหมดเลย <laughs> เนี่ยแหละเอออันนี้อันนี้ก็พูดไว้เป็นเป็นแบบอย่างเตือนเตือนเตือนใจเตือนสติพวกครูเราเนี่ยนะบอกเออพวกครูเราเมื่อเราลงใจว่าเป็นครูแล้วเนี่ย เราก็พยายามพยายามที่จะน้อมเอาคำว่าครูเข้ามาใส่ตัวของเราเองทั้งกายทั้งใจ ให้เป็นครูตั้งแต่ศีรษะลงไปถึงปลายเท้าปลายเท้าขึ้นมาถึงที่เสร็จ ให้เป็นครูให้ให้ให้สมบูรณ์ที่สุดเป็นครูทั้งในโรงเรียนนอกโรงเรียน แล้วเราจะภูมิใจที่สุดในในเมื่อเราเห็นลูกศิษย์ลูกหาของเราเติบใหญ่ขึ้นไปมีความเจริญมีความก้าวหน้าแล้วเขาจะเจริญขนาดไหนก็ตามนะจะก็จะหน้าขนาดไหนถึงจะเป็นนายกเป็นเป็นเป็นรัฐมนตรีเป็นอะไรต่ออะไรใหญ่โตขนาดไหนในหมื่นในพันอะไรต่ออะไรเจอเราก็สวัสดีค่ะคุณครูสวัสดีครับคุณครูอยู่นั่นน่ะเราจะภูมิใจที่สุดนั่นแหละผลตอบแทนในความเป็นครูของเราเราจะมีความสุขกับกับความเจริญของลูกศิษย์เราจะมีความสุขจากความก้าวหน้าของลูกศิษย์นั่นแหละคือผลตอบแทนของเราไอ้ส่วนเงินหรือยศที่เราได้มาเนี่ยอันนั้นไอ้นั้นเป็นรางวัลเล็กๆน้อยๆหรอกแต่ความไอ้แต่ไอ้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 ผลตอบแทนของเราที่สมบูรณ์ที่สุดก็คือความภูมิใจ ภูมิใจในความเป็นครูของพวกเราเอง ก็ฝากไว้ด้วยกันทุกคนนะพวกครูทั้งหลายนะ เอาก็ให้มีแต่ความสุขความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานในความเป็นครูของเราทุกคนนะ อ้าวดีมากเลยอ้าวอ้าว